ขอเมตตาถึงบ่ไม่ออกศรัทธาทั้งหลายตั้งยิ่งและใจตึงหนุ่มตึงเฒ่า เพื่อและฮู้เข้าใจกันเรื่องโรคพยาธิเอดส์ ป้ายวัดป่าเจมามีเฮามานังว่าพระครูบาเป็นเก่าก็เลยพระชินาสังฆาทั้งหลาย อันนี้มาเลี้ยงหันนังโรคพยาธิเอดส์นี่ก็เพล่ามาหลาย และจึงไหลตั้งสังฆเมตตาออกมาเป็นหมู่จอยกันไปถึงบ้านไหนเมืองไหนก็ดีอบรมศรัทธาระวังแพทย์ที่โรคเอดส์ การอันตุภาสังฆะ ที่ไหลเติมจอยศรัทธาก็ว่าเลยศีลธรรมจึงว่าภายในศาสนาของเฮานี้เอาศีลหามาเป็นหลัก ถ้าว่ามีศีลหาจูผู้จูกุนเนี่ย ในศีลข้อสามนั้นไปเรียนจูสู่เมเปิ้นมันจังจะแพทย์เอดได้ แพทย์เอดนี่พอปิ้นแล้วหายากมียานุ่งลงมาว่าก็เป็นยังห้ามโจเตอ มีก็ว่ากินแหละมันหักษาโจข้าวว่าอยู่ในหื้อนึงอันฉะนั้นที่ยาหายขาดอันนั้นก็ยังมีเติม ฉะนั้นพอมีออกศรัทธาจะเป็นเอดนั่นก็มใจหื้อเลยปิ้นมาแล้วก็อาจะได้ขามกำมันน่ะ เขาเลยเฮ็ดแล้วเขาเลยปิ้นแล้วอันนี้ก็ต้องเสียใจ อย่าไปเกิดว่าไปติดคนอื่นแถมอาจบให้ก่อมันลำบากอันนี้สุดที่เฮานี่เหลือ อย่ามีจิตใจเกิดและใครหือบนติดจอมอันนั้นเป็นการเบาดีเตะเป็นการบาป เฮาสมควรหักษาเพชรตัวอันหมูกุนเตียนเบาปิ้นหมูปีชมน้องก็อย่าไปเกตอย่าไปจ่าเขาลงเป็นเอ็ดแล้วก็จะไม่ได้จับกันกับเหนียวกินข้าวรวมกันก็ยังไรอยู่คนเดียวกันก็ไรอยู่อ่าออกเลือดออกยางมันอันนั้นนี่มันสุโจอะไรแค่ที่โลกเอ็ดนี่บอกมันเป็นอันหาแห้งกับเลยในโลกเตะสมัยก่อนนี่คนเฒ่าตายอ่อนคนหนุ่มเดี๋ยวนี้คนหนุ่มตายอ่อนคนเฒ่าคนเฒ่าไหลหามลูกอ่อนเข่าปลาเหี่ยว อันตายเอ็ดนี่ตายหลายเตะ ลำบากกันที่พ่อแม่เป็นเอ็ดแล้วลูกมีไว้มีไผเลี้ยงมีไผดูหึงพ่อแม่คนเฒ่าไหลเลี้ยงลูกสองตือลูกก็ไหลเลี้ยงหลานก็ไหลเลี้ยงไหลเฮ็ดไหลหาเก็บหอมใหม่มีเงินมีคำพองอันนี้ก็ยังเขียนอยู่ว่าฉันคนนี้กลุ่มกายกยาของพ่อพ่อแม่ทั้งสองกันตายล่ะลูกสาวเป็นการลำบากคนเฒ่าที่มาเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเนี่ยมันง่ายง่ายเขากูเลยผาลูกผาเต่าเฮาอันนี้ก็ไปหลอนเฮ็ดหลอนเปียง ที่เลยเอาใส่ใจไว้ กูตายกำฮอตเจอมรณะตายอ่อนเนี่ยเป็นการนั้นเสียใจกับเลยหมู่บีจุ่มน้องเสียใจกับเลยผู้เฒ่าผู้แก่เออเขานี่คนหนุ่มคนกำเนี่ยเขาจะระวังเขาอยู่เลยหึงเขาอยู่เลยนานอันไหนเนี่ยมันเป็นการดีมีตาที่เป็นประโยชน์กับตัวเขานั่นจึงเฮ็ดกวยเฮ็ดไป คนเฮานี่กูตายจึงว่าอย่าไปอันลู่หมิ่นกันอย่าไปอันว่าหือกันปั้นว่าปั้นแห้งกัน ปั้นหือกำลังกันพองหันเป็นปิ้นก็อย่าไปว่าหือเป็นลงให้ เมื่อก่อนเขาอยากตอนเป็นเสียวเอวโกดก็ดีกูจักมักยันก็ดีเนี่ยไปไหนมาไหนก็ห้องกันพองเป็นสังละมันติดกันห้องอันจะนี่ไปกินไปต้านจอมกันก็เป็นสังอ่ะอันนี้เขาที่เลยเอาใจอันกุ้นเป็นเพียที่เอียดพองคือเขาเยี่ยมใจพอง อันนี้ก็ขอผักฟังไว้ปอมีศรัทธาเออเขาที่ไหนบอกลูกบอกเต่าเขาเขาที่ไหนเราว่างตูไผตูมัน บ่เพราะว่าระวังตัวได้ดีก็เปลี่ยนอันดีกับตัวไผตัวมันบ่เพราะระวังใจชีวิตนับไปนับแอวมันจังจับเพียที่เอ็ดเออเขาสมกุนี่ผู้เข้าใจในศีลในธรรมพอง เพียที่โลกาต่างๆมันก็มีหลายเจอ อันเป็นเพียที่เอ็ดอันว่านั่นน่ะยานี่เบาจังหายกำแล้ว ฉะนั้นขอให้ผมเป็นศรัทธาทั้งหลายบอกลูกบอกหลานให้คนหนุ่มคนกำเลยระวังตัวภัยตัวมันมันจะได้พ้นจากเพียที่โลกเอ็ดไหล ครูบาก็มีขนสองกำไหลมาประกาศบอกเงผมมีศรัทธาทั้งหลายคือระวัง อาขอสุดท้ายก็คือจนกันอยู่เหล่าเสาดีอยู่ดีกินหวานกาย้อนคายมันสั่งมาจ้าขึ้นนอกขอบุญพระเจ้าบุญพระธรรมบุญพระสังฆา อาจะมาคุ้มขวางหักษากับเลยปมเหมียวศรัทธาเขาจู้ผู้จู้กุ้นได้เถอ